ขออนุญาตนะไลฟ์อยู่ครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมก็อยู่กันนะครับกำลังไลฟ์อยู่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แบบฟีเวอร์มาก
ขออนุญาตขออนุญาตทักทายหน่อยครับทนายแจม
หน่อย
ทักทายหน่อยครับคุณโบ
ทุกคนทุกคนผิวเข้มหมดเลย
สวัสดีครับ
ทุกคนหน้าไหม้กันหมดเลย
โอ้วันนี้อลังการมากครับ
ไม่เหลือแล้วฮะไลฟ์หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
ประชาธิปไตยเป็นเราก้าวไกลเท่านั้น ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านขอบคุณทุกท่านได้ร่วมประวัติศาสตร์ทางการเมืองหน้าใหม่ประวัติศาสตร์ที่พรรคแกนนำ
ทักทายหน่อยครับผมจากพญาไทนะครับคุณแรมโบ้ครับผม พญาไทดินแดงครับ ขอทักทายทีมงานคุณภาพสามคนนั้นหน่อย ทีมงานคุณภาพครับผม อยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วครับผม ต่อไปเป็นเขตก็ตาม เพราะผมก็เชียร์คุณฟิลิป บอกคนขับขับรถช้าๆคนขับเรา train มาครับจาก Fast and Furious ครับ
ตอนแรกให้เป็นเป้าหน่วยแต่ว่ามัน
โหรายนั้นฮอตกว่าอยู่แล้วครับผม รายนั้นฮอตกว่าอยู่แล้วครับ ขออภัยนะครับเมื่อยมือแล้ว รอไปงาน fan meeting โอ้โห watching from Singapore เนี่ยนะครับ thank you very much พอไปยิ่งเจริญผมไปผมมาเนี่ยแหละครับผม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็เนี่ยนะครับมาที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ ด้านบนนู่นครับพี่ๆสื่อมวลชนก็ไปถ่ายกันข้างบนสุดเลยครับณเวลานี้ เขตพี่กล้าเหรอครับผมยังไม่เห็นนะครับผม
นี่คันคันหน้าอยู่
อ๋อแต่มาใช่ไหมฮะมาครับผมมาครับ รอบนี้น่าจะมาครบครบสามสิบสามอ๋อสามสิบสองของกทมแล้วรอคุณชุมพลอยู่ครับผมว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่นะครับที่ลาดกระบัง พอจากแบงค์สิบเป็นแบงค์ห้าหมื่นขอบคุณครับ แบงค์ห้าหมื่นแล้วก็กับอีกหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ
แม่ห้าหมื่นตัวท็อป
ไม่ได้อยู่เขตสสแบงค์แต่เป็น เอฟ ซี Boss น้อยใจไหมครับเนี่ย save live ไปด้วยเหรอครับ ขออภัยนะครับเมื่อยมือ save live ไม่แน่ใจแล้วครับว่า save ยังไงนะครับ ขออภัยนะครับ พี่แบงค์ห้าหมื่นขอบคุณครับผม ยินดีนะครับขอบคุณมากครับ save live ต้องกดยังไงครับ
เริ่มจริงแล้วเอ้ยตรงนี้ยังได้เหรอวะ
พี่แบงค์ยิ้มหวานโอนห้าร้อยไม่ได้นะครับ เอากันแบบนี้เลยเหรอ เอฟ ซี Boss ค่ะ ขอบคุณนะครับ อยู่เขตไหนก็เลือกก้าวไกลได้เหมือนกันครับไม่เป็นไรครับผมแต่รอบหน้าย้ายบ้านมาได้นะครับ
ที่คุณแบงค์นะครับคะแนนมากที่สุดในกรุงเทพนะตอนนี้ใช่ไหมห้าหมื่นกว่ามาอันดับหนึ่งครับ
ขอบคุณมาก ลมลมบ้านใหญ่มาก ถ้าสมัยดุเดือดอยู่เหมือนกันครับผม อ๋อคุณบอสร้องมาแล้วเหรอครับผมไม่ร้องไห้ตรงไหน TikTok เลยเหรอครับ ทำไมหน้าพี่บอสลงเลย คุณบอสไลฟ์ในไหนคุณบอสน่าจะไลฟ์ใน TikTok ครับผม TikTok ผมหรือ TikTok ของตัวเขาเองผมไม่แน่ใจเลยครับ อันนี้น้ำอะไรครับผม อ๋อเป๊ปซี่ของผมครับผม ไป ไปเอาเป๊ปซี่สักอันไหมครับ แฟนคลับน้องเบสค่ะ แฟนคลับน้องเบสต้องรอไลฟ์ผมน้องเบสนะครับไม่แน่ใจจะมีหรือเปล่านะ รอบหน้าได้อยู่ค่ะ ไว้รอไว้รอรอบหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจจะเขาจะตัดสินใจยังไง ย้ายไปอยู่ในใจได้ไหมคะก็ย้ายมาอยู่ในใจอยู่แล้วนี่ครับตอนนี้ ผมไลฟ์ไปถ่ายไปนะ ขออภัย
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test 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 แค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียวครับฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test
ครับ ถ่ายผ่านไลฟ์ไหมครับ ถ่ายกันผ่านไลฟ์ได้นะ โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ส้มรักพี่แบงค์พี่แบงค์ก็รักส้มครับ ครับผม ครับผมขออนุญาตนะครับไลฟ์ไปถ่ายรูปไปนะ ขอกล้องนั้นนะครับ ครับ
พี่แบงค์ค่ะ
ครับผม
หนูพรุ่งนี้หนูสอบขอกำลังใจสอบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็ไงก็ขอให้ทำข้อสอบได้เป็นอย่างดีนะครับได้คะแนนตามที่เราคาดหมายไว้นะครับผมไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ นะครับ เป็นดูผิวสีแทนใช่ครับดำต้องบอกว่าเข้มขึ้นเยอะ เสนานิคมอยู่หนึ่งอยู่กันยาวๆใช่ครับอยู่กันยาวๆนะครับผม
อ๋อลงลง
วันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้มีไปไหนไหมครับพรุ่งนี้น่าจะลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่ขอบคุณพี่น้องประชาชนครับผมห้วยขวางรับพี่แบงค์อ๋อห้วยขวางหมอออยอยู่นี่ครับหมอออยไปไหนแล้ว ครับผม ได้ครับ เซลฟี่จากบนรถนะครับ ขอไปครับผมขอบคุณครับ ต้องทำไงให้เจอลงพื้นเดี๋ยวลงลงพื้นที่ อะไรนะครับ โอเคครับผมก็ขอให้สอบให้ได้นะครับได้คะแนนดีๆแล้วก็ทำตามสิ่งที่คาดหวังไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากเลยขอบคุณมากจริงๆครับ อยากย้าย ลาดปลาเค้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะได้น่าจะได้ไปด้วยนะครับผมลาดปลาเค้านะครับ
ฝากถึงคนชื่อเบนให้หน่อยได้ไหมเขาอยากมาแต่เขามาไม่ได้
ฝากถึงคนชื่อเบนซ์ใช่ไหมครับทำไมไม่ให้เขาดูไลฟ์เหรอครับ
ก็อยากเห็น
รอเลย สวัสดีครับ ฝากถึงคุณเบนซ์นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่มาให้กับพรรคก้าวไกลแล้วก็ให้กับตัวผมนะครับยังไงก็อยู่กันมายาวๆครับ
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับผม หลักไม้หลักสี่
ได้คู่เลยมา ครับผมครับ
รออยู่เซนล่านะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปเซนล่าครับผม
แบงค์ซี
ออกไลฟ์เป็นแทนนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณมาก ส้มรักพี่แบงค์พี่แบงค์ก็รักส้มครับ
ไปหน้าพี่ถึงไม่เหลือ
อยากย้ายไปอยู่กรุงเทพแล้วค่ะย้ายมาเลยครับผม ไม่รอเล่นนะครับ อยากไปหาพี่แบงค์แต่ว่าติดอยู่ประเทศลาวโอ้ก็ส่งกำลังใจผ่านกันทางไลฟ์นี่แหละครับไม่เป็นไรครับผม เราจะไปไหนปักหมุดไหนค่ะ พลาดตลอดติดงาน คุณบอสบอกจะอยู่ตอนใช่ครับสองเดือนครับบอสอยู่สองเดือนครับผม
อยู่ในด้อมแบงค์ด้วยบ้านเจ็ดสิบเอ็ด อยู่ในด้อมด้วย
พรุ่งนี้พี่แบงค์ไปไหนนะครับพรุ่งนี้มีลงพื้นที่นี่แหละขอบคุณพี่น้องประชาชนครับผม เราเปิดสองจอน้องบอสก็พูดดีมาก เอ๊ นี่ไปไปแย่งไปแย่งไปแย่งคนดูน้องบอสหรือเปล่า บอสบอกอุตส่าห์ไลฟ์ เดี๋ยวคนดูหาย
ไม่เขาจะบอกเขาจะบอกไม่เคยเห็นหัวเลย
บอสไม่น่ามาทันนะครับผมคิดว่าดูจากทรงแล้ว
ปามาสปามาส
อ๋อ ทยอยเลิกแล้วครับผมทยอยเลิกกันแล้วครับ
แต่เราก็ต้องมีวิธีเราอะ
เนี่ยครับ
อ่านคอมเมนต์อ่ะ
นี่ครับหลายๆท่านหลายๆท่านเริ่มทยอย ทยอยเดินออกแล้วครับ
อีอีนันไฟหน้าจืด หน้าจืดหน้าจืดตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนนี้ไลฟ์ตำบอสสี่พันแล้วเออไม่ขอสู้นะครับของผมแปดร้อยแปดสิบหกโอเคอยู่ครับ สู้ไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวจริงๆครับ ครับผม เดี๋ยวเซ็นนะครับผม
น้องเซ็นทะเบียนครับ
ครับแอปนะครับผม ขอไปนะครับเซ็นหนังสือแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม มาออกไลฟ์กันไหมครับผม เผื่อไปเขาไปเขาไปเขาต่อจากไลฟ์ ขอบคุณมากครับอ้าว ขอบคุณมากครับผม ได้ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ เอานะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ คุณ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ ครับผมโอ้ยรถจะไปแล้วโอ้ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมที่มานะครับ ขอบคุณครับผม สรุปสรุปใครไลฟ์ใครเนี่ยผมละงง ขอบคุณนะครับผม ระวังรถนะ
แอสซีดีแอสซีดีขึ้นรถโอเคโอเค
ระวังรถนะทุกท่าน
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ระวังรถนะครับทุกท่านครับผม
ก้าวไกลเขาไปแล้ว
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
ระวังรถนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม
ขอบคุณมากมากเลย นะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีผู้รักประชาธิปไตย มีความสุขไหม เราขอบคุณพวกคุณมาก
ขอบคุณครับ ระวังระวังนะฮะขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมากครับขอบคุณจากหัวใจครับ
สวัสดีนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณในความไว้วางใจครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับขอบคุณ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 ครับ
แดง โอเคนะครับผมครับผมสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆ
ขอบคุณประชาชนทุกท่านนะคะที่สนับสนุนและให้คะแนนกับพวกเราค่ะ เราจะตั้งใจทำอัย่างดีให้
ขอบคุณคร บ
อ้าว
คุ้มค่าภาษีประชาชนนะคะ
ย้ายรถตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับผม ขอบคุณนะครับทุกท่านครับผม
ไดโนเสาร์จากไปแล้วนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีเป็นสัญญาณที่ดีที่ไดโนเสาร์ปล่อยไปแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ขอบคุณมากๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ขอบคุณนะครับ
สู้นะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ก้าวไกลขอบพระคุณประชาชนทุกท่านค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับขออภัยนะครับที่ทำให้รถติดนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขออภัยด้านนู้นนะฮะที่ทำให้รถติดครับ
พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะคะและทุกความไว้วางใจที่ให้กับเราก้าวไกลค่ะเราจะตั้งใจทำงานอย่างดี
เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้เยี่ยมตำรวจ
ขอบคุณครับ
ผมยาวผมยาว ลองทรงลองทรง
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆครับที่มาให้กำลังใจนะครับมาร่วมยินดีกับพวกเราเราขอขอบคุณทุกท่านครับ เราจะเอาการทำงาน เราจะทำงานให้ดีที่สุดครับ เป็นการขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแทนคำขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจกับพวกเรา ยืนยันครับว่าจะทำงานให้ดีที่สุดครับ ยืนยันว่าจะทำงานให้ดีที่สุดครับเพื่อเป็นการขอบคุณทุกกำลังใจทุกความไว้วางใจให้กับพวกเราครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีนะคะพี่น้องนะคะทุกท่านนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณทุกคะแนนนะคะความไว้วางใจที่มอบให้กับพรรคก้าวไกลนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณพลังของพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับที่มอบให้กับ
เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณนะคะ
สสแล้วก็
ขอบคุณมาก
พรรคก้าวไกลนะครับ
ขอบคุณมากๆครับคุณพี่ครับ
ๆขอบคุณมากๆนะคะ
ยืนยันว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะของพิธาหรือก้าวไกลนะครับแต่นี่คือชัยชนะของพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับประชาชนทุกคนนะครับ
ชัยชนะของประชาชนครับไม่ใช่ชัยชนะของตัวผมหรือพรรคก้าวไกลนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ สัญญาครับว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
ชัยชนะของพวกเราทุกคนครับ
ครับ
สัญญาว่าจะทำให้คุ้มค่ากับความไว้วางใจของพ่อแม่พี่น้องครับ
ขอบคุณทุกคะแนนความไว้วางใจนะพี่นะ ขอบคุณมาก
สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาแล้วครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะก้าวไกล
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
นะคะจะทำหน้าที่ดีที่สุดนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องเลยนะ
ขอบคุณมากครับ
มากๆครับ
เดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดง
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ
วันนี้ครับแรมโบ้นะแรมโบ้ดินแดงใครเป็นคนดินแดงแค่ไหนเลยดินแดง
ขอบคุณมากเลยครับ
เอาบางแคนะหมออาร์ตก็มา
ขอบคุณครับ
ชาวบางแคขอเสียงหน่อย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ได้กินกันหรือยังกินความเจริญได้กินหรือยัง
เอาปวิตา บางกอกใหญ่ธนบุรี
สุดยอดมากๆ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ พรรคก้าวไกล
ขอบคุณนะ
ยกโทษเกณฑ์
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะ
ทหารครับ
ขอบคุณครับผม
ความไว้วางใจที่
มีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องเข้าไปทำมากๆร้อยวันนี้ต้องเห็นแล้วว่าเราทำอะไรบ้างขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากขอเทคทีประชาธิปไตย
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
สุดยอด
ปีหน้าไม่กลับไปดำไปแดงแน่นอน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านครับผม
ขอบคุณทุกพลังที่มอบให้พวกเรานะครับ
ขอบคุณครับ ยืนยันครับ
เราจะมาตอบแทนทุกพลังของพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะทนายเจมส์ศศินันัท์นะคะ
ขอบคุณคร บ
เขตสายไหม แขวงของถนน แขวงสายไหมนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สายไหมมีคาราวานในสายไหมด้วยนะคะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่
สวัสดีครับ
ก็
น้องนะครับที่วัน
สวัสดีนะครับผม
ให้กำลังใจกันได้นะคะสวัสดีค่ะ
นี้มาให้กำลังใจกันนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
เราขอเอาการทำงานนะครับ มาเป็นมาแทนคำขอบคุณนะครับสัญญาว่าสี่ปีต่อจากนี้จะ
ขอบคุณ
ต่อไปครับผม
ทำให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกกำลัง
ระวังด้วยนะครับ
จะพยายามทำให้ดีที่สุดให้สมกับความไว้
ใจนะคะ ทุกคะแนนที่มอบให้กับก้าวไกลของเรา
โอ้โห
วางใจนะครับที่มอบให้
นะคะ
นี่คือชุด
กับพวกเรา
นะคะ
นี่คือชุดแห่งปี
พรรคก้าวไกลเรานะคะ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะขอบคุณทุกคะแนนความไว้วางใจนะคะ
สสพรรคก้าวไกลทุกคน จะทำงานให้คุ้มค่าตอบแทนความมอบ
ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ความไว้วางใจนะครับที่มอบให้กับพวกเรา
สวัสดีนะคะ เราจะทำหน้าที่ดีที่สุดก้าวไกลเราจะได้เข้าไปเปลี่ยนประเทศกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมสร้าง
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม
ปรากฏการณ์นี้ด้วยกันนะครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ให้ชัยชนะของประชาชน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณครับ
นะผมเดี๋ยวยังไงก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตอาจจะต้องปิดไลฟ์นะครับผม ความเจริญกำลังจะเกิดขึ้นใช่ครับผม ผมเรียกว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะจะมีเป็น change เกิดขึ้นนะครับ จะมีจะเป็น change ที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นครับผม ทุกอย่างมันจะเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นมันจะมีมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้เกิดความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคก้าวไกล โอเคก้าวไกล ขอบคุณครับขอบคุณในทุกการสนับสนุนให้กับก้าวไกลครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไปไหนต่อครับยังไม่ยังไม่เห็นเลย
สู้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
บอสบอสไม่อยู่นะครับบอสไลฟ์อีกอีกอันหนึ่งนะครับ บอสไลฟ์อยู่ทาง TikTok ครับผมทาง TikTok เขาบอกมีสามอย่างที่คุณหนีไม่พ้นนะครับภาษีความตายแล้วก็แบงค์สิบครับผม
โอเค number one โอเคก้าวไกล
ทาง TikTok
ก้าวไกลขอขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนและให้คะแนนกับพวกเราก้าวไกลจะตั้งใจทำงานกันอย่างดี และจะทำตามที่ให้สัญญากับพี่น้องประชาชนไว้นะคะ
เอาแบ่งรถกันไปแล้วเหรอ
พวกเราขอขอบคุณด้วยความจริงใจ
ขอบคุณครับผม
ชัดเจนจริงใจก้าวไกลเท่านั้น
ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มีเราไม่มีลุง
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบพระคุณมาก
มีเราไม่มีลุงครับมีลุงไม่มีเรา
ขอบคุณมากมากครับยืนยันนะครับว่าจะทำให้ดีที่สุดพี่น้องครับจะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังนะครับขอบพระคุณนะครับทุกคะแนนเสียงที่ให้กับพรรคก้าวไกล เราจะ
ไปต่อกันที่ไลฟ์ของน้องมอสในทาง TikTok ได้นะครับ
หรือไม่ก็ตาม
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า